เสียงนกเขาร้องแว่วจากต้นโพข้างวัด เป็นเสียงใสๆ ยาวๆ ที่ค่อยๆ ปลุกผู้คนในหมู่บ้านกลางทุ่งให้ตื่นจากความฝัน ฮู้ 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 นั่นคือเสียงของเจ้านกเขาเทาที่หลวงตาเรียกติดปากว่าเจ้าเทา มันมาเกาะอยู่ตรงกิ่งเดิมทุกเช้า ตรงหน้ากุฏิไม้เก่าหลังเล็ก ที่ตั้งอยู่ด้านหลังวัดหนองโนนงิ้ว กุฏิที่มีระฆังเล็กๆ แขวนไกวเบาๆ ยามลมพัด หลวงตาขาว พระชราอายุเกือบ แปดสิบ ปี ลืมตาตื่นก่อนใครทุกเช้า เหมือนนาฬิกาเดินในใจไม่เคยเสีย ท่านนั่งพับเพียบอยู่บนพื้นกระดานไม้เก่าๆ ดื่มน้ำอุ่นจากขันน้ำอลูมิเนียมใบเดิม สายตาท่านมองไปยังต้นโพ แล้วเอ่ยเบาๆ เจ้าเท้า เอ็งมาก่อนเสียงระฆังอีกแล้วนะวันนี้ เสียงเจ้าเทาตอบมาอีกระลอก ฮูก ฮูก หลวงตายิ้ม รอยยิ้มของคนที่มีเพื่อนอยู่ในธรรมชาติ ทุกวันเช้าก่อนออก